ลดเค็ม ลดเกลือ เพื่อลดโรค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรักษาโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าญาติคนไข้ที่ยังบ่มีโรคประจำตัวใดๆนะครับ 10 นาทีจากนี้ไปหมอขอนำเสนอวิดีโอเรื่องลดเค็ม ลดเกลือเพื่อลดโรค หมออยากให้คนไข้ควบคุมความดันให้ได้ หมอบ่อยากเห็นคนไข้ตายหรือป่วยเป็นโรคเพิ่มขึ้น เพราะว่าเกลือและการกินเค็มนะครับ
เจ้าติดตามชมวิดีโอกันนะเจ้า มีพระเอกนางเอกหลายคน ทุกคนเป็นคนไข้ตัวจริงเสียงจริง ที่ลดเค็มลดเกลือได้สำเร็จ สวยและหล่อบ่แพ้เฮาสองคนเลยนะเจ้า ก่อนจะไปพบกับเรื่องราวของคนไข้ เจ้าหนูทำไมและคุณหมอโอ จะช่วยให้เราเข้าใจกันก่อนว่า เกลือกับการกินเค็มเกี่ยวอย่างกับการเกิดโรคความดันสูง และแหมหลายโรคด้วยกัน ติดตามชมกันนะเจ้า
สวัสดีครับ คุณหมอโอ วันนี้เจ้าหนูทำไมจะเลือกคำถามเด็ดๆมาถามช่วยตอบให้คนไข้และญาติเข้าใจกันนะครับ ถ้าบ่เข้าใจหนูจะฟ้องหมอใหญ่นะคำถามแรกทำไมวิดีโอนี่ต้องตั้งชื่อว่าลดเค็มลดเกลือเพื่อลดโรคครับ หนูว่าลดเค็มมันก็น่าจะหมายถึงลดเกลืออยู่แล้ว จะได้ต้องลดเค็มลดเกลือโตย
ครับหมอจะตอบให้เข้าใจไปเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเกลือ ใครๆก็ต้องนึกว่าเค็มเตาอัน แต่ความจริงแล้วนะครับ เกลือมีทั้งที่เป็นเกลือเค็ม เกลือหวาน แล้วก็เกลือจืดนะครับ เกลือเค็มก็คือเกลือที่เฮาฮู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามันมีรสเค็มนะครับ เกลือหวานคือผงชูรสที่เป็นเกลือที่ให้รสหวาน ผงชูรสมีทั้งเป็นแบบที่เป็นซอง และที่ผสมอยู่ในเครื่องปรุงรสรวมไปถึงที่ผสมอยู่ในบะหมี่สำเร็จรูป แล้วก็อาหารสำเร็จรูปบางอย่างนะครับ สำหรับเกลือจืดเป็นเกลือที่บ่มีรสชาตินะครับ มีหลายตัว เช่นที่ใจทำขนมปังใจเป็นสารกันบูด ทั้งเกลือเค็ม เกลือหวาน และเกลือจืดเนี่ยนะครับ มีแร่ธาตุเป็นตัวประกอบที่เหมือนกันอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นฮ้องว่าโซเดียมนะครับ
อ๋อครับเฮากินเกลือโซเดียมกันนักขนาดเลยบ่ใจ้เฉพาะเกลือเค็มเต้าอั้นคำถามที่สองนะครับ ที่บอกว่าลดเค็มลดเกลือเพื่อลดโรคหนูขยาฮู้ว่าการกินเกลือน้อยลงช่วยลดโรคอะหยังได้พ่องครับโรคซับจางนี่ช่วยได้ก็ครับ
การลดเค็ม ลดเกลือช่วยลดความเสี่ยงได้หลายโรคนะครับ มาเริ่มจากโรคความดันโลหิตสูงก่อน ดูภาพประกอบนะครับ ร่างกายของคนเฮานะครับ ประกอบด้วยเส้นเลือดไปเลี้ยงโซนต่างๆของร่างกาย เวลาเฮากินเกลือเข้าไปบ่ว่าจะเป็นเกลือเค็ม เกลือหวาน เกลือจืด โซเดียมที่อยู่ในเกลือเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวดูดน้ำอุ้มน้ำไว้ในเส้นเลือด ถ้าดูดน้ำไว้นัก เส้นเลือดจะโป่งตึง หัวใจต้องใจแรงดันเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆมากขึ้น หากเส้นเลือดโป่งนักๆ แล้ว ก็จะไปโป่งแตกในสมอง คนไข้ก็อาจจะต๋าย ถ้าบ่ต๋ายก็อาจจะพิการเป๋นอัมพาต นอนบ่ฮู้สึกตั๋ว หรือว่าเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนบ่ได้ครับ
จะอั้นกิ๋นเกลือนักเต้าใด ความดันก็จะสูงนักเต้าอั้น ความดันสูง คนไข้ก็เลยปวดหัว ในขณะตี้ลดเค็มลดเกลือก็จะจ้วยลดความดันได้
แม่นแล้วครับ ก๋านลดเค็มลดเกลือ ยังจ้วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ๋ และโรคไตตวย
โรคหัวใจ๋นี่หนูเข้าใจ๋ได้ เพราะต้องทำงานหนักเพื่อดันเลือด แต่โรคไตนี่บ่เข้าใจ๋ครับ
ไตเป๋นอวัยวะภายในอยู่ตรงบริเวณบั้นเอวนะครับ ทำหน้าที่กรองของเสีย รวมทั้งเกลือตี้เป๋นส่วนเกินออกทางปัสสาวะ ก๋านกิ๋นเกลือนักเกินไปทำหื้อไตทำงานหนัก พอนักเข้านักๆ เข้าเนี่ยฮะ ไตก็จะเสื่อม ทำหื้อกรองและขับของเสียออกมาทางปัสสาวะได้ลดลง คนไข้จึงมีอาก๋านตั๋วบวมได้ ถ้าไตวาย หมอก็ต้องใจ๊เครื่องฟอกเลือดจ้วยคนไข้ครับ ถ้าบ่อั้น คนไข้ก็อาจจะต๋ายได้ครับ
โอ้ ก๋านลดเค็มลดเกลือนี่สำคัญแต๊ๆ นะครับ แล้วโรคซับจ๋างล่ะครับ
แหม จ๋ำแม่นเลยเนาะ เรื่องเงินเงินทองทองนี่นะ ดูวิดีโอหื้อจบ แล้วจะได้คำตอบนะครับ อ่ะ ขอคำถามต่อไป
แล้วเฮาควรกิ๋นเกลือเต้าใดครับ ถึงจะลดความเสี่ยงต่อโรคได้
องค์การอนามัยโลกนะครับ เปิ้นแนะนำหื้อคนธรรมดาเนี่ย ควรกิ๋นโซเดียมบ่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม หรืออู้ง่ายๆ ก็คือเกลือตี้เฮาใจ๊ปรุงอาหารเนี่ยครับ บ่ควรเกิน 1 ช้อนชา หรือว่าช้อนจงกาแฟนะครับ หมอมีตั๋วอย่างปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงรสมาหื้อเฮาดูนะครับ จะได้ฮู้ว่าทุกวันเนี่ยเฮากิ๋นเค็มกั๋นนักขนาดไหน เกลือ 1 ช้อนชานะครับ มีโซเดียม 2,000 มิลลิกรัม ผงชูรส 1 ช้อนชา มีโซเดียม 600 มิลลิกรัม น้ำป๋า หรือฮ้า หรือกะปิ 1 ช้อนชา มีโซเดียม 500 มิลลิกรัม ซุปก้อน 1 ก้อน มีโซเดียม 1,760 มิลลิกรัม
หนูเห็นจาวบ้านใส่เครื่องปรุงสะปะสะเปดก็ต้องกิ๋นเค็มเกินมาตรฐานแน่นอน ถึงว่าจาใดคนถึงป่วยเป๋นโรคความดันสูงกั๋นนัก
ตี้อู้มาเนี่ยครับ เป๋นของคนธรรมดาตี้บ่มีโรคนะครับ คนไข้ความดันสูง และผู้สูงอายุ ต้องลดเค็มลงไปเหลืออีกประมาณ 3 ใน 4 ส่วนของคนธรรมดานะครับ
มาถามคุณพยาบาลคนสวยพ่องนะครับ
เชิญเลยเจ้า คุณหนูสุดหล่อ
อาหารอะหยังพ่องตี้คนไข้ความดันสูงบ่ควรกิ๋นนะครับ
คนไข้ความดันสูงนะเจ้า ควรงดอาหารประเภทหมักดองเค็ม หมูเค็ม ปลาเค็ม ไส้กรอก เบคอน เนื้อหรืออาหารตากแห้ง อาหารฝรั่งตี้มีเนยหรือชีส งดบะหมี่หรือโจ๊กหรืออาหารสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง งดเครื่องดื่มเกลือแร่และน้ำอัดลม งดเมี่ยงหรืองดใส่เกลือในเมี่ยง
โอ้ งดนักขนาดเลยนะครับ ถ้าบ่กิ๋นอาหารหมู่นี้ แล้วเฮาจะลดเค็มลดเกลือจากอาหารทั่วไปได้จาใดครับ
ได้ก่ะครับ ปฏิบัติจาอี้นะครับ 1. กิ๋นอาหารสดต๋ามธรรมชาติหื้อนักตี้สุด 2. เติมเกลือน้ำปลาหรือเครื่องปรุงรสหื้อน้อยตี้สุด ใช้ช้อนตวงทุกครั้งจะได้จ๋ำกัดจ๋ำนวนได้ 3. ลดหรือเลิกใช้ผงชูรส เครื่องปรุงรสทั้งหลาย ลดก๋านกิ๋นบะหมี่หรืออาหารสำเร็จรูป 4. ทำหื้ออาหารมีรสชาติ โดยก๋านใจ๊สมุนไพร เครื่องเทศ เช่น หัวหอม จะไคร้ มะนาว ขิง ข่า มะขามเปียก และน้ำส้มสายชูครับ
เปียว สงสัยต๋ายกั๋นพอดี จะกิ๋นลงกาครับ จากตี้เกยกิ๋นแบบลดเค็มลดจัด
กิ๋นจืดมันบ่ต๋ายนะครับ แต่กิ๋นเก็มนะครับจะต๋าย ถ้าบ่ต๋ายก็จะป่วยเป๋นโรคเรื้อรังหรือพิการ ว่าแล้วเฮาก็ไปดูตั๋วอย่างคนไข้ตี้หมอและพยาบาลเองก็เถิง ว่าเปิ้นลดเก็ม ลดเกลือ และลดโรคได้จาใดกั๋นดีกว่านะเจ้า
แล้วเรื่องโรคซับจ๋างล่ะครับ
ห่วงแต๊น้อเรื่องนี้นะครับ อ่ะ ไปดูเรื่องคนไข้ก่อน แล้วจะได้คำตอบ ตั้งใจ๋ดูนะครับ
มาฮู้จักป้อสมานแห่งกาดบ้านดู่ คนไข้ความดันโลหิตสูง ตี้ประสบความสำเร็จในก๋านลดความดัน ด้วยก๋านลดความเค็มในอาหารกั๋นเต๊อะเจ้า ป้อสมานป่วยเป๋นโรคความดันโลหิตสูงมา 20 ปี๋ ลูกๆ และเพื่อนบ้านฮ้องป้อสมานว่าพ่อครัวจอมเค็ม เพราะแกชอบทำและชอบกิ๋นอาหารรสเผ็ดจัด และเค็มจัดเป๋นประจ๋ำ ทุกมื้ออาหารต้องมีพริกน้ำป๋ามาตั้งอยู่ข้างๆ ตลอด ผลก๋านตรวจเกลือในปัสสาวะครั้งแรกของป้อสมาน อยู่ตี้ระดับสูงกว่าเกณฑ์ปกติเถิงเกือบสามเต้า ค่าความดันโลหิตอยู่ตี้ 180 กับ 100 หลังจากฟังหมออู้ว่า ถ้าลดเกลือลดโซเดียมในอาหารได้ ความดันจะลด ป้อสมานก็ลงมือปฏิบัติทันที
จะหื้อลดเค็มทันทีนี่ บอกซื่อๆ ว่าเยียะบ่ได้หรอก เยียะหื้อลดเหลือเกิ่งนึ่งกำเดียวนี่นะ เยียะบ่ได้หรอก นอกจากเฮาก็ก้อยลดลงเตื้อน้อยเตื้อน้อย กิ๋นกะปิน้อยลง กิ๋นน้ำป๋าน้อยลง เมินไปเมินไปมันก็จะดีขึ้น
ป้อลดเกลือได้แล้ว ไชโย
รู้สึกดีใจ๋ครับตี้ว่าได้ลดเกลือลงในปัสสาวะในฉี่ลงได้เกินกว่าเกิ่งตี้เกยเป๋นอยู่ ต๋อนนี้ความดันมันก็ปกติแล้วครับ เดี๋ยวนี้กลับไปกิ๋นยำป๋าเค็มนะ สะดุ้งเลยอะ ก็บ่อยากจะเจื้อว่าตั๋วเองกิ๋นเข้าไปได้อย่างไร ขอหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋กับทุกคนนะครับ ลดเค็มหื้อได้สำเร็จ ผมเยียะได้ ทุกคนก็เยียะได้ มาลดเค็มลดเกลือเพื่อสุขภาพนะครับ
พระเอกตี้ลดเกลือสำเร็จคนต่อมาคือคุณวิเชียร ผู้ตี้นอกจากจะกิ๋นเก็มลดลงอย่างนักแล้ว ยังสามารถประหยัดเงินค่าเครื่องปรุงรสต่างๆ ได้เถิงเดือนละหลายร้อยบาท จากตี้ต้องเข้าเมืองไปซื้อเครื่องปรุงรสทุก 2 อาทิตย์ ก๋ายเป๋น 4-5 เดือนเถิงจะไปซื้อสักครั้งนึ่ง คุณวิเชียร ลูกจ้างโครงก๋านของกรมป่าไม้ อายุ 47 ปี๋ ป่วยเป๋นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงมา 7 ปี๋ อยู่กั๋นสองคนสามีภรรยา ทำอาหารกิ๋นเองเป๋นส่วนใหญ่ อะหยังเป๋นแรงจูงใจ๋หื้อคุณวิเชียรเปลี่ยนนิสัยก๋านทำอาหาร และกิ๋นอาหารรสเค็มน้อยลงมาก
ผมบ่มีลูก ผมเป๋นห่วงเมียผม ถ้าผมเป๋นหยังไป ใผจะมาดูแลเมียผม ผมเลยต้องดูแลสุขภาพของผมหื้อแข็งแรง พอหมอบอกหื้อผมกิ๋นเค็มน้อยลง ผมก็ทำทันที แต่เฮาต้องทนต่อรสชาติจืดลงสัก 2-3 ติ๊ด เฮาก็เกยละ
สามีดีเด่นอย่างคุณวิเชียร จากตี้เกยเป๋นพ่อครัวตี้ปรุงอาหารด้วยเครื่องปรุงรสสารพัดสี่ห้าอย่าง ใส่ผงชูรสทีละสองสามจ๊อนพูนๆ เทน้ำป๋าเทซอสแบบพรวดๆ ก๋ายมาเป๋นพ่อครัวตี้ใจ๊จ๊อนตวงน้ำป๋าและใส่แต่น้อย ลดผงชูรสลงเหลือเพียงป๋ายจ๊อน หันมาใจ๊หัวหอมหรือหอมหัวแดง เพื่อหื้ออาหารมีรสหวานแทนผงชูรส เวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยว เมื่อตะก่อนก็เทน้ำป๋าพรวดๆ เดี๋ยวนี้จะใจ๊น้ำส้มสายชูแตน
ตั้งแต่ผมกิ๋นเค็มน้อยลง ผมรู้สึกเบาเนื้อเบาตั๋ว กระปรี้กระเปร่า ผมอยากหื้อคนไข้คนอื่นลดเค็มได้พ่อง ผมขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกคนลดเค็มได้สำเร็จนะครับ ผมเยียะได้ ทุกคนก็ต้องเยียะได้ มาลดเค็มลดเกลือเพื่อสุขภาพกั๋นนะครับ
คนไข้ตั๋วอย่างรายต่อไปคืออุ้ยป้อจากตำบลท่าสุด เป๋นคนไข้ตี้เมื่อกิ๋นเกลือและผงชูรสน้อยลง เยียะหื้อเบาหัว ตั๋วสบาย ฮู้สึกร่างก๋ายแข็งแรง อุ้ยป้ออายุ 74 ปี๋ ป่วยเป๋นความดันสูงมา 5 ปี๋ เมื่อก่อนเป๋นคนกิ๋นรสเค็ม ใส่ผงชูรสเป๋นจ้อนๆ ใส่เกลือหลายหยุ่ม มีอาก๋านปวดหัว เมาหัว ทำงานได้บ่เถิงกึ่งชั่วโมงก็อิด พอหมอแนะนำว่าหื้อกิ๋นเค็มลดลง อุ้ยป้อก็เยียะทันที จากตี้ใส่เกลือเป๋นหยุ่มๆ และใส่ผงชูรสทีละจ๊อนพูนๆ ก็ใจ๊จ๊อนตักเกลือแค่ครึ่งจ๊อน และผงชูรสเหลือแค่ป๋ายจ๊อน แรกๆ ก็กิ๋นอาหารบ่ลง ใจ๊เวลาเป๋นติ๊ด เถิงจะเคยชินกับอาหารรสจืด
สบาย เจ็บหัว บ่ปวดง่อนนะ ก็เยียะก๋านได้ต๋ามสบายนะ สุขภาพก็ดี ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า ความดันปกติ ลด
อุ้ยป้อสามารถเปลี่ยนนิสัยมากิ๋นรสจืดได้ และฮู้สึกแข็งแรง เยียะก๋านได้เมินขึ้น ก็อยากหื้อคนไข้อื่นๆ กิ๋นเค็มหื้อน้อยลง จะได้สบายหัว สบายตั๋วเหมือนเปิ้น
อุ้ย เยียะได้ ทุกคนก็เยียะได้ มาลดเค็มลดเกลือเพื่อสุขภาพกั๋นเต๊อะ
มาฮู้จักคนไข้ความดันโลหิตสูงสองคน จื้อแม่เข็มมา อายุ 68 ปี๋ จากตำบลดอยลาน และตาเหลา อายุ 80 ปี๋ จากตำบลท่าสุด ทั้งสองคนมีลักษณะคล้ายกั๋นคือ หื้อความร่วมมือในก๋านลดก๋านกิ๋นเค็มดีมาก โดยมีลูกสาวเป๋นคนเยียะอาหารหื้อกิ๋น ตี้สำคัญคือ ลูกของทั้งสองคน เป๋นลูกกตัญญู ผู้ลดเค็มหื้อป้อแม่ทันที
อันนี้ไปหาหมอ หมอบอกว่าบ่ให้กินเค็ม อันนี้เป็นโรคไตและความดันโลหิตสูง บอกว่ากินเค็มให้ลดลงครึ่งหนึ่ง แลงนี้เฮ็ดให้แหน่เด้อ
จ้า เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดให้
ลูกสาวผู้กตัญญูของทั้งสองบ้าน ลงมือทำอาหารแบบตี้ป้อแม่ขอทันที เมื่อก่อนเวลาเยียะอาหาร ใส่เกลือโดยใช้มือกำเกลือ และใส่ผงชูรสทีละจ้อนพูนๆ เทเครื่องปรุงรสแบบพรวดๆ ก็เปลี่ยนมาเป๋นใจ๊จ้อนตักเกลือ และใส่ผงชูรสเหลือแค่ครึ่งจ้อน เครื่องปรุงต่างๆ ลดลงทุกอย่าง เพราะใจ๊จ้อนตวง นอกจากแม่เข็มมาและตาเลาจะกิ๋นเก็มลดลงแล้ว ลูกหลานในบ้านก็พลอยเป๋นคนกิ๋นจืดไปตวย ถึงแม้ว่าแรกๆ จะต้องเติมน้ำป๋า เติมเครื่องปรุงรส แต่ในที่สุดก็ชินไปเอง
ตั้งแต่เป๋นความดันสูงเนาะ แล้วต้อง ป้อก็งดบุหรี่ งดเมี่ยง กิ๋นอาหารจืด แล้วตั้งแต่แกกิ๋นเค็มน้อยลง ป้อก็ฮู้สึกจะสดชื่นกว่าเมื่อก่อนเนาะ บ่เจ็บ บ่จ่มเจ็บหัว เมาหัวเหมือนแต่ก่อน
ก๋านลดเก็มทำหื้อคนไข้ทั้งสองคนมีค่าความดันลดต่ำเป๋นปกติ และยังช่วยประหยัดเงินค่าเครื่องปรุงรสลงได้เดือนละหลายร้อยบาทแหมตวย อย่าลังเลใจ๋ มาเริ่มลดเก็มกั๋นทั้งคนไข้และคนในบ้านกั๋นดีกว่าเจ้า
ผู้เยียะได้ทุกคนเยียะได้ มาลดเค็มลดเกลือเพื่อสุขภาพกั๋นเต๊อะ
ฉันเฮ็ดได้ ทุกคนต้องเฮ็ดได้ มาลดเค็ม ลดเกลือ เพื่อสุขภาพเฮาเด้อ
ผมเยียะได้ ทุกคนก็เยียะได้ มาลดเค็มลดเกลือเพื่อสุขภาพกั๋นเต๊อะครับ
หมู่เฮาขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนไข้ทุกคนได้ลดเก็มลดเกลือได้สำเร็จเหมือนคนไข้ตี้ได้หันนะครับ